ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมคลิปนี้จะพาไปดูกบ กิโลละ100 บาทนะครับตัวสวย นะครับขนาดกบก็4ตัว1กิโลนะครับ4ตัว5ตัวกิโลหนึ่งนะครับส่วนใหญ่ก็จะประมาณ4ตัว นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูกันนะครับพอดีวันนี้นะครับมีคนมาซื้อกบ นะครับก็เลยบอกว่า อยากได้ตัวไหนเลือกเอง นะครับเลือกเลยนะครับกิโลละ100 บาทอยู่ในบ่อธรรมชาตินะครับ ก็ให้จัดการเองเลยจับเองเลยเลือกเอาเองเลยนะครับตัวประมาณนี้นะครับตัวขนาดนี้ตัวสวยมากเลย นะครับตัวสวยสะอาดนะครับกบ4ตัวกิโลนะครับโดยประมาณนี้แหละนะครับไม่เกิน5ตัว นะครับตัวสวยนะครับ ปกติก็จะให้อาหารประมาณนี้นะครับให้อาหารปลาดุก ถึงเวลาให้อาหารรวมกันปลาก็จะมาด้วย นะครับปลาดุกก็จะมากินด้วย กบก็จะมากินด้วยกันนะครับก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับ เวลาให้อาหารก็ตอนเช้าครั้งหนึ่งนะครับตอนเย็นครั้งหนึ่ง อันนี้คือกบที่เราย้ายมาเป็น เลี้ยงรวมกันกับปลาดุก เป็นบ่อธรรมชาตินะครับเป็นบ่อธรรมชาตินะครับซึ่งกบก็ นะครับเป็นธรรมชาติดีนะครับอยู่กับพืชพันธุ์ธรรมชาติอันนี้ก็ถือว่า นะครับกบ นะครับตัวสวยนะครับตัวสวยอยู่กับธรรมชาติแบบนี้นะครับอย่างที่เห็นไปเมื่อกี้นะครับ4ตัว1กิโล5ตัว1กิโลบ้างนะครับดูในคลิปอาจจะตัวเล็กนะครับแต่เวลาจับขึ้นมาจริงๆแล้วก็ตัวใหญ่อยู่นะครับเราก็ขายกัน กิโลละ100 บาทนะครับอันนี้มาซื้อที่บ่อ นะครับใครมาซื้อก็จับเองเลยนะครับอยากได้ตัวไหนเลือกเอาเองนะครับเอาตัวใหญ่ๆก็เอา อันนี้เราก็ นะครับให้ลูกค้าจัดการเองเลย นะครับ แต่บางคนก็บอกว่า ช่วยจับให้หน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็จับให้ได้ นะครับหลังจากที่ นะครับหลายคนนะครับซื้อไป จากบ่อของเรานะครับก็ถือว่าเป็นกบที่ น่ากินนะครับกบที่น่ากินนะครับกบตัวสวย นะครับมีขายนะครับมีขายอยู่นะครับหลายท่านก็ ติดต่อเข้ามานะครับ ยังไงก็มาได้นะครับที่ณัฐวุฒิฟาร์มนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับสั้นๆนำมา แชร์สู่คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้สั้นๆแค่นี้ก่อนนะครับ